สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ ค่ะนักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าการที่ผู้คนนะคะสามารถที่จะเชื่อมต่อหากันได้ทั่วโลกเนี่ย เราสามารถที่จะสื่อสารกับครอบครัวและเพื่อนๆ ที่อาศัยอยู่ใกล้และไกลกัน สามารถที่จะทำธุรกิจร่วมกับผู้อื่นได้ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องอยู่ในสถานที่เดียวกัน เราสามารถที่จะเล่นเกมกับคนที่ไม่เคยพบมาก่อนนะคะ ซึ่งสถานการณ์ที่ครูกล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นไปได้ด้วยอินเทอร์เน็ตทั้งนั้น อินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกันและครอบคลุมไปทั่วโลกเลยนะคะทำให้เราเนี่ยมีการติดต่อสื่อสารที่สะดวกและรวดเร็วนะคะ นอกจากนั้นก็ยังเป็นแหล่งค้นคว้าหาข้อมูลนะคะ ได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะคะ ค่ะภาพนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ทั่วโลกนะคะ ก็คือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็สามารถทำให้เราเนี่ยมีการเชื่อมต่อหากันทั่วโลกนะคะ และการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ระหว่างเครื่อง ค่ะ จากภาพนะคะเป็นการใช้เทคโนโลยีใดบ้าง นักเรียนเห็นนะคะ ภาพนี้เป็นภาพที่ผู้ชายกำลังวิดีโอคอลคุยกับผู้หญิงนะคะ และอีกภาพหนึ่งก็คือเป็นการกำลังค้นหาข้อมูลนะคะ เมื่อกี้คุณครูก็ถามไปแล้วว่าจากภาพเป็นการใช้เทคโนโลยีใดบ้างนะคะ ก็คือโทรศัพท์เคลื่อนที่และเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะก็คือกำลังค้นหาเรื่องของดวงดาวนะคะ ค่ะเวลาที่เรานะคะค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ข้อมูลต่างๆที่เก็บอยู่บนอินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่นะคะ จะอยู่ในรูปแบบของเว็บเพจ วิธีการอ่านข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะคะ จะใช้โปรแกรมที่เรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับอ่านเอกสารบนเว็บเพจนั่นเองค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเว็บเบราว์เซอร์รูปแบบต่างๆนะคะ ก็จะมี Opera Safari Internet Explorer นะคะ มี Google Chrome แล้วก็ Mozilla Firefox นะคะ นักเรียนเคยเห็นไหมคะ ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะนิยมใช้ Chrome นะคะ ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตนะคะ ในด้านของการบริการไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือเรียกว่าอีเมลนะคะ ก็คือจะเป็นการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็คือเวลาส่งไปเนี่ยก็จะมีผู้รับนะคะ ก็จะรับจดหมายภายในเวลาไม่กี่วินาทีนะคะ แม้ว่าเราเนี่ยจะอยู่ห่างกันคนละซีกโลกก็ตามนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยก็สามารถที่จะส่งแฟ้มข้อมูลหรือไฟล์แนบไปกับอีเมลได้ด้วยค่ะ บริการด้านสื่อด้วยข้อความนะคะ ก็จะเป็นการพูดคุยกันระหว่างผู้ใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ ก็คือนักเรียนก็จะคุ้นเคยกันดีใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือ LINE นะคะ การถ่ายโอนข้อมูลนะคะ ก็จะเป็นบริการอีกรูปแบบหนึ่งของระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ เวลาที่เราค้นหาข้อมูลและ เรียกข้อมูลต่างๆออกมานะคะ ก็สามารถที่จะเซฟเก็บไว้ในเครื่องของเราได้นะคะ ทั้งข้อมูลประเภทตัวหนังสือ รูปภาพและเสียงค่ะ การซื้อขายสินค้าและบริการหรือ e-commerce นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น Shopee Lazada นะคะ ก็จะให้บริการลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ประโยชน์ด้านการให้ความบันเทิงนะคะ เช่น เกม เพลง รายการโทรทัศน์ รายการวิทยุนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้บริการเพื่อความบันเทิงได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ อินเทอร์เน็ตนะคะไม่ได้มีประโยชน์เท่านั้นนะคะ ก็ยังมีโทษของอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็คือใช้ในทางที่ผิดนะคะ เช่น การโจรกรรมข้อมูล การทำลายข้อมูลนะคะ ซึ่งการโจรกรรมข้อมูลนะคะ อย่างเช่น ขโมยอีเมลของเราเนี่ยเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวข้อมูลจากใบเรียกเก็บเงิน หรือบัญชีธนาคารของเรานะคะ เป็นต้นค่ะ การละเมิดความเป็นส่วนตัวนะคะ อย่างเช่นนำข้อมูลของเราเนี่ยไปใช้หาประโยชน์ทางธุรกิจนะคะ โดยเรายังไม่ได้อนุญาตนะคะ หรือเอาภาพของเราไปเผยแพร่บนโซเชียลต่างๆค่ะ การอนาจารผิดศีลธรรมและการล่อลวงโดยใช้อินเทอร์เน็ตเป็นสื่อนะคะ อย่างภาพแรกเนี่ยก็มีการโพสต์ภาพ เหมือนเป็นภาพเปลือยนะคะ หรือภาพลามกนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรนะคะ และอีกภาพเนี่ยก็คือเป็น ยกตัวอย่างเช่น มีการแชทคุยกับคนแปลกหน้านะคะ แล้วคนแปลกหน้าก็ชักชวนไปนะคะ ซึ่งเราอาจจะโดนหลอกโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำใบงานเรื่องอินเทอร์เน็ตน่ารู้นะคะ ใน เว็บไซต์ Live Worksheet นะคะ ที่คุณครูส่งไปให้นะคะ คือในใบงานนี้นะคะ ก็จะให้นักเรียนจับคู่ไอคอนที่ตรงกับชื่อเว็บเบราว์เซอร์นะคะ ซึ่งคุณครูก็ได้สอนไปแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ